บ้านร้อนแก้ได้วันเดียวยิปซัมกันร้อน UYEN CoolSquare ติดตั้งง่ายไม่ใช้โครงคร่าว ขั้นแรกให้ mark ตำแหน่งจุดที่จะทำการยิงสกรูบนแผ่น โดยให้ห่างจากขอบประมาณ 10 เซนติเมตรและจุดต่อไปไม่เกิน 60 เซนติเมตรและนำแผ่นทาบกับผนังที่ต้องการติดตั้งก่อนเริ่มติดตั้งกันเลย ก่อนติดตั้งให้เตรียมดอกสว่านขนาด 3.5 มิลลิเมตรยาวไม่น้อยกว่า 65 มิลลิเมตรให้ใช้ดอกสว่านเจาะทะลุแผ่นยิปซัมเพื่อ mark ตำแหน่งบนผนังเดิม และนำแผ่นออกเมื่อเจาะครบทุกจุดแล้ว ถัดมาให้นำดินสอวงรอบจุดตำแหน่งบนผนังพร้อมเจาะผนังคอนกรีตเดิมตามตำแหน่งด้วยสว่านเจาะปูน และใส่พุกคอนกรีตเบอร์ 7 ให้ครบทุกจุด สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดทากาวตะปูสูตรน้ำบนแผ่นผนังเดิมเพื่อเพิ่มการยึดเกาะและนำแผ่นผนังยิปซัมแปะทาบเข้ากับตำแหน่งเดิม และตามด้วยการยึดด้วยสกรูไดวอลยาว 3 นิ้ว โดยให้หัวสกรูจมแผ่นเล็กน้อย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โดยปกติจะทำการเก็บงานผนังด้วยการทาปูนโป๊ะและทาสีทับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านค่ะ สนใจเปลี่ยนบ้านร้อนให้เป็นบ้านเย็นด้วยแผ่นยิปซัม UYEN CoolSquare ติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ